สวัสดีนะครับเพื่อนๆกับเทศกาลตรุษจีนวันที่สองนะครับในเกม ROM นะฮะขั้นแรกครับถ้าเกิดเรามีปลาทองอยู่แล้วเนี่ยจากเมื่อวานใช่ไหมครับที่เราไปฟาร์มมาให้เรามาส่งที่พี่เสือได้เลยครับอันแรกเนี่ยมันก็ให้เป็นไข่กับอั่งเปามานะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการส่งปลาทองนั่นเองครับ กดยืนยันส่งปลาทอง ปั๊บ เราก็จะได้เป็น อ่าเหรียญแบบนี้มาอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นสองเหรียญแล้วนะเมื่อวานได้หนึ่งเหรียญนะครับวันนี้ได้หนึ่งเหรียญนะ อ่าหลังจากนั้นมาคุยกับคนข้างๆครับ ข้างๆพี่เสือเนี่ยจะมีคนผู้ชายใส่สูทอยู่นะครับพอคุยเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเอา quest ครับมาส่งที่กลางพรนะคุยกับตัวผู้หญิงตัวนี้ครับ ผมม่วงๆนะ พอคุยเสร็จแล้วเนี่ยเป็นการส่งของเรียบร้อยเขาจะให้อ่าถุงมาหนึ่งอันนะครับ คราวนี้ อ่าพอเราได้ของรางวัลมานะครับ เราก็ลองมาดูหน่อยว่า อั่งเปาเนี่ยมันให้อะไรบ้างนะครับอั่งเปาเนี่ยที่เขาเขียนก็จะได้เป็นพวกตังนะฮะอ่าแล้วก็เป็นพวกรูนเฟคอยตั๋วกาชาต่างๆนะครับอย่างละสามสิบใบนะเออ ก็ถือว่าแจกเยอะเหมือนกันนะครับมาดูที่ถุงกันบ้างนะครับ ถุงก็จะแจกพวกเป็นรูนนะครับแต่ผมได้เกลือนะครับเออได้เป็นรูนเล็กมานะจากนั้นครับเราก็สามารถทำการปลดจิ๊กซอว์ได้นะครับเพราะว่าเราได้ของรางวัลมาตามที่มันกำหนดแล้วนะฮะ อ่าพอได้รับพวกกล่องนี้นะครับเสร็จแล้วปุ๊บมันก็ได้กล่องใหญ่นะครับเพราะว่าเราครบสามจิ๊กซอว์แล้วใช่ไหมอ่าเป็นกล่องอันนี้นะครับสามใบแล้วก็กล่องสีน้ำตาลห้าใบนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นพวกเงินต่างๆครับก็เป็นพวกการ์ดพวกตั๋วกาชาที่สามารถเลือกได้นั่นเองนะฮะ กล่องนี้ก็เป็นกล่อง Oracle ครับสามารถเลือกได้เช่นกันหลังจากนั้นครับให้เรามาที่ South Pole นะครับเพื่อตีปลาทองต่อนะถามว่าเอ้ยเราตีเมื่อวานไปแล้วเนี่ยมันยังเหลือสี่ตัวใช่ไหมเราควรจะต้องมาตีไหมควรต้องมาตีนะครับเพราะว่าพอตีเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็นถุงหูกระต่ายแบบนี้นะฮะ ห้าอันนะฮะเพื่อเราจะได้สุ่มเป็นของรางวัลต่อนะ ได้เป็นพวกตั๋วกาชาอะไรเงี้ยครับเห็นไหมครับยังไงก็ต้องมาสุ่มนะเพื่อนๆแล้วปลาทองที่เหลือล่ะจะเอาไปทำอะไรนะครับเราก็สามารถเอาไปปลด quest ในวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อแลกเหรียญหรือว่าจะเอาไปขายใน Exchange ก็ได้นะฮะส่วนหมวกที่มันได้มาเนี่ยมันได้เกินมานะฮะเราจะเอาไปทำอะไรนะครับ ถ้าเกิดซันมองก็คือถ้าเกิดเราไปขายเนี่ยขายไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะคนขายเยอะแล้ว
เห็นไหมครับ มีขายเต็มเลย เก้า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  หมดสิทธิ์ขายนะฮะ แล้ววันนี้ครับก็มีกล่องเข้ามาให้สำหรับสายสุ่มเพื่อที่จะมาสุ่มการ์ดเอ็ดการ์นั่นเองนะครับ ใครอยากรวยทางลัดนะครับก็มาสุ่มได้เลย แต่สิ่งที่มันเพิ่มเติมเข้ามาก็คือพวกเศษการ์ดต่างๆนะครับ อย่างเช่นการ์ดสโมกกี้เนี่ย จากที่มันเคยหายากๆนะครับ ติดประมูลมานานนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีเทศกาลหกหกใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยการ์ดสโมกกี้ก็ล้นมาแล้วนะครับ เพราะว่าเปิดมาจากกล่องนั้นนั่นเองนะฮะ การ์ดล้นเลยนะครับ แล้วก็ยังมีการ์ดครับ ก็คือการ์ดอนูบิสนั่นเองนะครับ หลายๆคนอาจจะเอาไปทำดาวนะครับ เป็นอนูบิสดาวใช่ไหมเออ ก็ได้ตีเผ่าทุกเผ่านะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเสือเนี่ยที่เขาให้สัตว์เลี้ยงมานะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ ใครจะเอาไป พี วี พี หรือใครจะเอาไปล่าบอสเนี่ย อันนี้ก็เหมาะนะครับ เพราะว่ามันบวกในส่วนนี้ครับ อ่า เพิ่มค่า status ต่างๆนะครับ แล้วก็บวกเป็นค่า เอ่อ โจมตีต่างๆนะครับ เออ ถือว่าดีมากนะครับ แถมยังได้การปลดสมุดเล็กน้อยครับ เอช พี สามสิบ นะ อืม อ่ะ มาดูที่กาชาบ้างครับ สำหรับเดือนนี้นะ ที่เด็ดก็คือชิ้นแรกนั่นแหละครับ ก็คือตีทุกเผ่านะครับ ยกเว้นมนุษย์แรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ นอกนั้นก็เฉยๆนะเพื่อนๆ ลองสุ่มดูนะครับ อ่า <laughs> ได้มาเป็นของกากนะครับ ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราไม่ตั้งใจจะสุ่มอยู่แล้วนะครับ เอามาปลดสมุดแทนกันละกัน หลังจากนั้นครับ มีอะไรอีกนะครับ ที่ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือนี่แหละครับ ร้านค้านะฮะ อ่า เพื่อนๆอาจจะมาสุ่มพวกผงนะครับ อ่า พวกนี้นะครับ อ่า Love God ก็ลดราคานะครับ มากันได้นะฮะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกก็มีพวกนี่ครับ ร้านค้าลุงกลางพรนะครับ ที่เด็ดก็คือนี่ครับ Talent นะฮะ เอาไปสุ่มเสือก็ได้นะครับ ที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ หรือว่าจะเป็น เอ่อ รีสแตท นะครับ รีสกิล นะครับ ก็ซื้อติดไว้แล้วกัน เพราะว่ามันลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะซันชอบรีบ่อยนะเพื่อนๆ ปรับไปปรับมาปรับไปปรับมานะครับ ต้องทำไกด์นะ อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้ซันลองซื้อสัก สิบ อันละกันนะครับ ไปเลเวล ห้า นะ เออ ซื้อไปแบบไม่ต้องกลัวเปลืองตังค์เลยนะครับ อ่ะ คราวนี้เราจะมาสุ่มให้ได้ สิบ ทั้งสองอันเลยนะเพื่อนๆ ใช้เลเวล ห้า เนี่ยแหละฮะ เพราะว่ามัน มันดีจริงนะครับ มันสมควรแก่การสุ่มนะครับ ขอให้เป็น สิบ สิบ ทั้งสองอันเนี่ย ถือว่าเป็นสุดยอดเสือเลยนะฮะ อีกนิดนึง ต้องมาแล้ว มาแล้วครับเพื่อนๆ อ่า นี่นะฮะ โอ้โห ตีแรงขึ้นนะฮะ สี่ นะฮะ แล้วก็สเตนนะฮะ อ่า เป็นไง สุดยอดนะฮะ โอ้โห ได้มาแล้ว ยังหล่อนะครับ เอาไว้ขิงได้